สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ครับ มาเบิง สถานที่รอบบริเวณ เวทีตั้งแล้วเอาฉากประดับท่านจะขึ้นตัวนี่ไหม มื้อนี้เอาขึ้นฉากขึ้นบ่หน่วย มื้อนี้เอาฉากขึ้นบ่
ทยอยขึ้นอยู่ครับมื้อนี้
ทยอยขึ้นนั่นบ่ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะออนไลน์เนาะ
เนี่ยนะครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบห้าบ่มื้อ
ยี่สิบห้า เอ้าอีกสองมื้อนี่ตัวนี้
สองมื้อครับ
เอาอีกสองมื้อได้พี่น้องเด้อพ้อกัน หมอลำออนไลน์นะครับหมอลำเรื่องเต็มวงสอดแจ้งจางปาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา มาเบิ่งพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว เฮาก็จะได้เดินทางวันที่สามสิบนะครับนี่ครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องเตรียมพร้อมนี่ครับ รถล่ามาวิ่ง สิ่งของ เจ็บไปคนมาโอ้มีแต่ของหนักๆใส่แรงงานใส่บุคลากรหลายเด้พี่น้องในส่วนของ ใหญ่แต่ละครั้งแต่ละเทื่อ ป่ายฟงป่ายไฟ นี่ ในส่วนของ ออนไลน์นะครับกำลังสิมาแต่ทุกปัจจุบันทุกมื้อนี่เล็กน้อย น้องๆเด็กๆก็มาเต้นซ้อมอยู่คู่มือเนาะครับ ซ้อมแดนเซอร์คู่มือเมื่อคืนก็ซ้อม โอ้รถบัสคันนี้ไหม งามเถอะ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศรอบบริเวณบ้าน งานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บริเวณโดมโอ้ รถเริ่มบ่มีหม่องจอดแล้วทยอยออกมาจอดกันข้างนอกครับ จอดตากแดดตากฝนอยู่นี่ล่ะเอ้า ตอนนี้รถปลาหมดตัวนี่ไหม ส่วนรถ อีกสามคันหกล้อมาจอดเดี๋ยวนี้ ครับพี่น้อง <coughs> ตื่นไปเนาะหัวหน้าเนาะ ว่าจะเอารถไปล้าง ดำครับรถขาวดำ จะเอาไปล้างสักวันเนี่ยก่อนลงกรุงเทพลงกทม อยากรู้ว่าน้องแอนไปนอนไส นำหาน้องแอนครับพี่น้องนอนอยู่บ้านหลังไง หรือจั่งใดน้องแอน หมู่บ้านครับน้องแอนมานะครับ มาสมัครงาน จะไปถาม ไปถามผู้ใดว่าท่านไหนมีคนตื่น พ่อบ้านแม่บ้านตื่นไป นี่ครับ ของฝากจากน้องแอนเนี่ยเต็มตู้เลยเนี่ย แต่หมู่บ้านเนี่ย แต่ว่าจะพูดว่าน้องแอนไปนอนอยู่ไสหมู่บ้าน ตามหาน้องแอนครับพี่น้อง นอนอยู่บ้านใหญ่หรือไปนอนอยู่ไสแท้ดี ท่านไหนมีคนตื่นไป อันนี้ที่ทีมจัดแมวล่า ก็จัดอยู่ตรงนี้กำลังจัดสถานที่จัดแมวล่านะครับพี่น้อง ว่านม่านอยู่นี่แหละมาเห็นน้องแอนอยู่นี่ พอกันแต่ว่าบัดนี้บ่ฮู้จักว่าน้องไปนอนไสเนาะครับ นำหา มันมีคนตื่นจักคนอยู่ อาเสียรถไปล้างเขาเฮียนก็บ่ได้ ลืมเอากุญแจไว้ พุ่นละสวยๆพุ่นละจังสิได้มา เอารถไปล้าง มื้อวานนี่ครับมี น้องคนหนึ่งมาสสมัครเนาะครับ มาสมัครไอ้ เป็นศิลปินเนาะครับ มาจากทางเขาค้อทางเพชรบูรณ์นั่นแหละ ชื่อว่าแอน ชื่อเดียวกัน กับแอนอรดีนะครับหน้าตาก็สาสวยหน้าตาก็โอเคนะครับ คล้ายๆกันนะครับก็น้องแอนว่านมาสมัครชื่อก็ชื่อเดียวกันนะครับ เลยว่ามานำหา มาตามหาว่านอนอยู่ไสว่าจะมาถาม มาถามประวัติน้องเนาะครับที่ไปที่มาเนาะครับว่าน มากับฟ้าวๆเนาะครับน้องมาตอนช่วงเฮาสิพา เด็กๆลูกบอดโจน้องๆน้องลำแพนเนาะครับไปอั่น หาหมออยู่ ก็เลยบ่ได้ถามข่าวตามข่าวกัน ว่าสิถามว่า ที่ไปที่มานั่นล่ะวัดกับท่านได้ถามหยังหลากมากมายเนาะครับก็เลยพากันได้ไป โรงพยาบาลไปหาหมอ พาน้องไปหาหมอก่อน ก็เลยว่าสิถามประวัติน้องแอนเนาะครับที่ไปที่มา พ่อกับแม่เพิ่นเด้พี่น้องพ่อกับแม่กับน้ากับลุงกับหยังมาส่งว่าน ได้ผักได้หยังมาให้บักหลายน้องแอนก็ <coughs> เป็นคนบุคลิกโอเคเนาะครับเนาะบุคลิกก็โอเคหน้าตาก็โอเคมาสมัครเป็นศิลปินเมื่อวานเนี่ยอีหยังสิหมอจอปานนั้นแอนแอนหนึ่งแอนสองเนาะครับมาอันนี้แอนสองนี่พี่น้องบ่แม่นแอนอรดีครับพี่น้องแอนมาใหม่นะครับก็เลยว่าหัวหน้ารับไว้แล้วล่ะแต่ว่าท่านนี่ว่าสิมาสัมภาษณ์ยามมื้อเช้านำหาอยู่นี่ท่านได้พ้ออยู่นี่ว่านอนไสว่าสิถามหัวหน้าอยู่ว่าน้องนอนที่ไหนพักที่ไหนเนาะครับพ่อแม่มาส่งไว้เมื่อวานนี่ก็เลยอยากมาสัมภาษณ์จักหน่อยอยากมาถามข่าวพ่อให้อัน เอฟ ซี แฟนคลับรู้จักว่าน้องเป็นคนจังหวัดใดอำเภอใดที่ไปที่มาจังใดจังใดจังซั่นเนาะครับเนาะก็เลยนำหาก็บอกกับบอสอยู่เมื่อวานว่ากลับไปเฮามากลับไปจากขอนแก่นมื้ออื่นจังไปสัมภาษณ์น้องว่าซั่นก็เลยบ่เห็นจักว่านอนไสต้องถามไผต้องถามบอสพุ่นล่ะหรือถามครูปอเนาะครับเอาจังไดพี่น้องถ้าอยากถ้าอยากพี่น้องอยากรู้จักอยากให้เห็นว่าน้องเป็นคนจังหวัดใดอำเภอใดอายุเท่าใดที่ไปที่มาแบบใดนั้นรอติดตามชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้นำหาน้องบ่ทันได้พ้ออยู่ว่าน้องไปนอนอยู่ไสเนาะครับและน้องสิมาเฮ็ดอาชีพใดสิเป็นแดนเซอร์หรือสิเป็นหมอลำหรือสิเป็นนักร้องเนาะครับจังรอติดตามชมตอนต่อไปเพราะว่ามื้อนี้บ่ทันเห็นน้องก็ยังนำหาแอนอยู่นะครับน้องแอนไม่ใช่แอนอรดีนะครับเป็นน้องแอนที่ชื่อแอนเหมือนกันแต่ชื่อจริงนี่ชื่ออะไรก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะถามว่าแอนไม่สงสัยบอสจะตั้งให้คำว่าแอนเพชรบ้านแพงสั้นๆไม่ใช่แอนอรดีนะครับจะเป็นแอนเพชรบ้านแพงสั้นๆก็ได้เดี๋ยวยังไม่ดูยังรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับว่าในชื่อเรื่องในชื่อใน <coughs> ในอันทีมงานในหมู่โอ้ <coughs> บอกมากข้อเป็นยังไงเป็นหนังสือในชื่อในหมู่ในกลุ่มชื่อว่าจังไดได้ใส่ชื่อว่าแอนเพชรบ้านแพงหรือชื่ออะไรรอติดตามคมชมตอนต่อไปเนาะครับพี่น้องเพราะว่าน้องเฮาก็ยังมาใหม่เนาะครับเนาะน้องแอนมาใหม่เพราะว่าต้องตั้งบ่ให้ซ้ำเนาะครับเนาะทุกคนไม่ชื่อที่นี้ไม่ซ้ำกันนะครับแต่ละคนแต่ละนั่นต้องคนละชื่อสงสัยจะเป็นแอนนั่นแหละแอนเพชรบ้านแพงแต่ไม่ใช่แอนอรดีนะครับนะแอนอรดีเพิ่นออกไปแล้วนะครับโอ้จะเป็นหลายแอนเนาะครับพี่น้องเมื่อวานบอสได้เฮ็ดคลิปหนึงอยู่ให้พี่น้องลองเบิ่งอยู่พี่น้องได้เบิ่งคลิปผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนี่ยล่ะเม่นมาได้เด้อเบิ่งคลิปนี้แล้วได้เม่นเม่นมาแน่ว่าได้เบิ่งคลิปบอสอยู่ว่าแอนมานะแอนมาแล้วนั่นน่ะเอาพี่น้อง จังใดก็ดีขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมโดยดีเสมอมา ทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official กระผมพ่อใหญ่ลีจะบ่ลืมพระคุณพ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้การสนับสนุน ด้วยดีเสมอมาผมก็จะได้ดำเนินการเฮ็ดไปจังซี่ล่ะพี่น้องเพื่อให้เบิ่งการเคลื่อนไหวเพื่อให้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับจะทำต่อเนื่องไม่หยุดยั้งนะครับเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดี สวัสดีครับ